โอ้ ช่างสีสวัสดีครับ เสี่ยเหลา โอ้ทาสีเลยบ่นี่ทำสีอะไรนี่
สีบรอน
สีบรอนซ์บ่ไอ้ยะโอ้เสี่ยเหลาจัดการเลยครับ นี่เด้ หนาๆเลยเนาะ เสี่ยบอย สีทามันจะหนาๆ
ไปไหนครับ ไปแล้ว ไปที่ไหนอ่ะ
เนี่ยเราไปส่งผม ในการ
ไปวันนี้เหรอ เอารถแล้วใครไปรับ อ๋อแล้วใครขับไปรับ ได้ไหม ส่งถึงฉะเชิงเทราเลยเหรอ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปไหนจ๊ะ
ฉะเชิงเทรา
โอ้ไปฉะเชิงเทรา โอ้ เดินหน้าเต็มกำลัง นี่ครับเริ่มทำสีแล้ว เนียนกิ๊บไม่ต้องพ่นเลย ไปกับเขาได้บ่ ฮะ
ไม่
ทำไมไม่ไปอ่ะ เออ ต่อแต้มจะเอารถไปส่งครับ คันนี้แหละ เสร็จแล้วก็ ติดแล็กซีน
เอา
เอาในจานชูเหรอพี่
ไปน้ำเจ้าเลย
นอนอยู่นะ
ไปน้ำ
ไม่สบายบ่
เอ้า
อ่ะพี่เหลาฉีดมาไม่เป็นไรบ่
เอารถนี่ไปฉะเชิงเทราที่เจ้าขับ
ไม่อาบน้ำอาบท่าก่อนบ่ไปยัง
อุ้ยอาบยังดับช่างโอย
อาบท่าก่อนเมื่อยเด้มันไกลเด้
ไกลปะ
ไหว200-300 โลเด้อ
ฉะเชิงเทราน่ะ
เออ
ไปทางไหนอ่ะ
ทางสระแก้ว
โอ้จะซับทางนู้นน่ะ โอ้ผ่านไอ้ทางที่ไปกรุงเทพกันนะ โอ้
ไม่ถึงกรุงเทพหรอกใช่ไหม
เออว่ะฉะเชิงเทราเหี้ยไอ้นนท์พี่ลงกันนี่ว่ะกลับเชิง
โอ้
ลงฉะเชิงเทรากับกลับเชิง
เลยสระแก้วไป
ฉะเชิงเทราพนมสารคาม
โอ้
ตอนนั้นพนมสารคามด้วย
คูคานนี่
อะไรนะ
พนมมะขาม
ตรงพนม
ไอ้โต
ไปหาจานโอบ่นี่ ไปดูจานโอแกออกขวด้บ่
โอ
อันนี้คือ ไปถึงก็ต้องคิดค่าลูกรังเลย ไม่อันนี้เขาถือว่าแถมดินอันนี้
โอ้สงสาร
อะไรนะแถมดินจากคนดัง <laughs> รถคนดังต้องแถมดิน
เย้
โอ้ เวลาขับไป
ไหนพี่ทานี่ก่อนทาแบบให้เป็นที่ระลึกระทึก
ว้า ขับไป <laughs> ฝุ่นเต็ม
ล้อเลด
ไปอาบน้ำไปไอ้เดี๋ยวให้พี่เหลามาเล่นก็ได้
ไป
อืม
เฮ้ย
พี่เหลาทายางด้วยอย่าทากระทะด้วย
ไปสา เดี๋ยวเราคงได้พ่อกันไหม
คืออะไร
นี่เลยพี่เรา
เดี๋ยวว่าสวัสดีครับ
ไม่ไหนเป็นเพื่อนกัน ให้นั่งรถเป็นเพื่อนกัน
อันนี้
พี่นั่งคนเดียวนะพี่ไม่ได้คุยเลย
พี่อะไร
จะไปกี่คนเนี่ย ฮะ
อ๋อ
สามบ่
ไปด้วยกันเลย
โอ้
ไปสี่
ไปไหม
ไม่ได้ไปมันไกลเกิน
นี่กลับเชิงเอง
<laughs> อย่าว่ากาบเชิง
วัวเมื่อกี้ลงมากลับเชิงยังไงถึงว่าได้รับคำไป
<laughs> อย่าว่า2 ชั่วโมง
อุ้ยสา
6 ล้อดิ บ่แม่นรถกระบะดิลูกพี่
โอ้เหยียบมิดเลยบอกจะบอย
โอ้ <laughs> ยิ่งคันนี้รอบช้านะ
อย่ามิดอะไรวิ่งได้ถึง80ไป
เคยวิ่งแล้ว 70กับจันโออะ
<laughs> ฮะ คันนี้นะ
เทียบไม้ให้แก มีมิดเลยตอนไปไอ้ วิ่งอยู่จันดุม
โอ้ยเหี้ยฟอยอะไรเนี่ยอ๋อหมอกสาม
อย่า ล้างใหม่เอี่ยม เตรียมตัวส่ง ไปฉะเชิงเทราแล้ว เนี่ยภายในก็ ไปกิฟจะได้ไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้ว แต่คันนี้รอบช้ามาก ล้างพร้อมส่งงาน วันนี้เสียเรารับจบเลยบ่ ฝนจะมาแล้ว พี่เหลา ฝนก็จะมาแล้ว
ให้มันมาไป เอ๊ะ ทางค่อยอยากเข้าทุกคนแปลง เดี๋ยวไม่ทาเด้อ
ไกลไหมครับ
ทาคัดสีด้วย
แปรงมันนอนไม่ได้
ทำไปทำมาเดี๋ยวก็สวยครับคันนี้
อะไรนะ เดี๋ยวก็สวย โอ้ สวย
โอ้ เดี๋ยวก็สวย เดี๋ยวก็สวย <laughs> โอ้ นู่ มาแล้ว ฝนมาแล้ว โอ้ย เสี่ยบอยอาบน้ำฝนมาเลยวะ โอ้
ว่าแต่ก่อนนี่ไม่ค่อยอาบน้ำ
<laughs> แต่ก่อนไม่ค่อยอาบน้ำนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ